สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครยูกะนะครับ ก็จะเป็นแท้ง ตัวแรกๆเลยนะครับ ระดับ ระดับสองดาวนะครับ ที่จะได้มาฟรีๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนน่าจะมีกันหมด นะ ใน ตัวละครนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นแท้งสายหลบนะครับ จะให้ดูนะครับ ค่าหลบหลีกค่อนข้างจะสูงโดดเด่นกว่าแท้ง ปกติถ้าเป็นแท้งสาย ป้องกันอาจจะดูอย่างโฮชิโนะแล้วกันนะ เนี่ยจะเห็นว่าหลบหลีกน้อยมากนะครับ แต่ค่าพลังป้องกันก็จะสูงกว่า เป็นแท้งสายหลบแต่ว่าตัวค่อนข้างจะบาง นะครับ บางบางพอสมควรเลยแหละถ้าเทียบกับ ซึบากินี่คนละเรื่องเลยนะ ตัวนี้เขาจะไม่นิยมใช้กัน เท่าไหร่นะครับ จะเป็นตัวเลือกที่ในกรณีที่ ไม่มีตัวละครอื่นให้ใช้นะครับ หรือบางสถานการณ์นะครับ เหมาะกับแท้งที่โจมตี แรงมากกว่าก็ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ อย่างเช่น เรดบอสไคเทนเนี่ย ผมลองมาแล้วนะครับ Extreme นางยืนไหวนะครับ ต้องเป็น เฟสสองเนาะที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ ผมเอานางมาเล่นไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงให้ดูด้วยใน ช่วงลงเรดบอสนะครับ จะรีวิว ตรงนั้น อ่ามาดูกันที่ skill ครับ skill จะเห็นว่าเลเวลสองเองเพราะผมไม่ได้กะจะปั้นยูกะในตอนแรก เอาจริงๆในตอนแรกผมไม่ได้กะจะปั้นเลย แต่ทีนี้แทงที่โจมตีแดง ที่ผมมีในช่วงแรกเนี่ย มันไม่มีตัวอื่นนะ ตอนนี้ตัวที่จะดีกว่าก็คือในรูบันนี่เกิลแต่ว่าตัวนั้นผมก็เอาไปลงเรดบอสในเฟสแรกไปแล้วนะครับ ผมต้องการ ลงในเฟสสองอีกตัวหนึ่งก็เลยปั้นยูกะขึ้นมานะครับ skill EX นะครับ ก็อันนี้เลเวลสองเองเนาะ ใช้แต่ใช้แต้มแค่สามนะครับ เพื่อสร้าง barrier นะครับ เทียบเท่าเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ stat ค่ารักษานะครับ ค่ารักษาก็คือ stat ที่เอาไว้ heal นั่นแหละนะครับ อยู่ได้แค่ สิบห้า วินะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเลเวลสูงกว่านี้ก็จะอยู่ได้นาน เอ้ยไม่ใช่ระยะเวลามันไม่ได้นานขึ้นหรอกหมายถึงว่าจำนวน ของ barrier ต้องสูงขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็มาที่ skill พื้นฐานครับ ที่สร้างความเสียหายจำนวนหนึ่งนะครับ อันนี้เลเวลสี่ ใส่เป้าหมายหนึ่งเป้าหมายทุกๆสิบห้าวินาทีนะครับ อันนี้ สามร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ติดตัวครับ เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ตรงไปตรงมา skill รองนะครับ เมื่อเข้ากำบังนะครับ จะฟื้นฟูเลือดให้ตัวเอง ที่เลเวลสี่จะเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษานะครับ cooldown สิบวินาที ตัวละครนี้เหมาะกับลง เนื้อเรื่องนะครับได้นะครับ เนื่องจากกำบังเยอะมาก ก็จะฮิวตัวเองได้ในระดับหนึ่งครับ ความถนัดในพื้นที่นะครับ ก็จะมีแค่ ใน ตัวอาคารนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ คือผมเป็นภูมิแพ้ อากาศนะ <coughs> แล้วผมจะแบบพอตื่นเช้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือคือครับ <coughs> เดี๋ยวก็ฟืดฟาดมั่ง เดี๋ยวก็ติดคอนะครับเสลดขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ในละอ่าแล้วต่อนะครับ ในในอาคารเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยค่อนข้างถนัดนิดนึงนะครับ ไม่ไม่ได้ถนัดมากนะครับ ที่เหลือก็เฉยๆนะครับ ก็ดีที่ไม่มีจุดอ่อนนะครับ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่น ในเรื่องพื้นที่นะครับ อ่ะ ทีนี้ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ลง raid boss ไคเทน Extreme นะครับ ซึ่งจะ อยู่ทีมที่สองนะครับ ก็ใครที่ดูคลิป raid boss มาแล้ว หรือดูเออดูคลิป raid boss รวมของไคเทน Extreme ใน ในตัวเมืองเลยนะครับ ในตัวเมือง ก็ ข้ามไปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอตรงนั้นครับ โอเคนะครับ อันนี้ทีมที่สองนะครับ ผม จะใช้ ฮิบิกิ นะครับ ยืมเพื่อนมานะครับ โดยที่อ่า ก็จะใช้ยูกะนะครับ เป็นแทง
やっぱり先生は賢いですね。
ยืมหน้านะครับ ยูกะก็ ทำ damage ได้นะครับ แทงได้ในระดับในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แทงที่ ที่เก่งกาจอะไร แต่ก็เพียงพอที่จะลง raid boss ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ รีวิวยูกะไปด้วยเลยนะครับ ในคลิปนี้จะให้ดู skill EX ของยูกะนะครับ แล้วก็มี เดี๋ยว ต้นคลิปก็จะไปอยู่ของรีวิวยูกะแล้วกันนะ ไปเลย ลุยนะครับ
覚悟してね。遮蔽物だったか。
เปิดด้วยฮิบิกิ
それにより大変なことになるかも。
ถ้ามี
しゃべ
หลอด debuff ขึ้นไม่ขึ้นสักทีนะครับ เอา เอาอันนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ
まだ終わらないわよ。
เอาโอเคลดเกาะขึ้นแล้วยิงเลยนะครับ
仕方ない。
แล้วก็อันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับว่า ฮิวของยูกะเนี่ยจะเป็น barrier ให้ตัวเองนะครับ
合理と理性を混ぜて。
เพิ่มขึ้นมาแต่อยู่ไม่นานนะ แต่เอออยู่ไม่นานนะครับ skill ผมแค่เลเวลสองนะ มันก็ก็จะกากๆหน่อยนะมันโดนแป๊บเดียวมันก็แตกแล้ว
先生の病気は
นี่ ไปยิงเฮ้ย skill มา
しました。
โอเคติดบล็อกนะครับ ซึ่งก็ดีมากมีรถเกาะอยู่ยิง
これでもう大丈夫なはず。
เอาว่ะ ล้มไปแล้วนะครับ กระเป๋าไป
まだ終わらないわよ。エンカウント。
ปั๊บนะครับ
リンクします。あなたの狙いはすべて把握しました。まだ終わらないわよ。
ยิง
ターゲットへ
ยิงได้ มีรถก่ออยู่ จะทันไหมเนี่ย
停止。
ทันอยู่มั้ง เอาแล้วมันแต่ว่า <laughs> แต่แบงบัฟเกาะตัวเองว่ะ เอาล้มอีกรอบ เหลือหนึ่งนาที
終わらないわよ。
เอาระเบิดไปกิน
あなたの狙いは
ทันปะวะ ผมว่าน่าจะทันอยู่นะ
エンカウント。
คือบางบางตาผมก็ได้สามทีมนะครับไอ้ส่วนมากแหละ ส่วนมากจะสามทีม ถ้าอันนี้สองทีมผ่านนี่จะเป็นครั้งแรกของผมเลยเนี่ย
許せない。
ที่ผ่านว่ะ สองทีมผ่านนะ ก็จะเห็นว่ายูกะก็ไม่สามารถที่จะแทงได้นานอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้เอาฮิวมาเลยเนาะ นี่ best record นะครับ มาดู damage ดิ อาซึสะขึ้นไปสูงปี๊ดเลยนะ ฮิบิกิลองลงมานะครับ มุสกิที่สาม กะไม่ค่อยได้ทำ damage แล้วก็เป็นแท้งที่ที่ทำ damage ได้ระดับหนึ่งด้วย skill พื้นฐานนะครับ แต่ก็นั่นแหละ คือจะเราจะมาหวัง damage จากแท้งมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ย <coughs> อ่ะก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามจะเจอใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้แหละครับ สวัสดีทุกคนครับ